ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเรามารื้อบ้านกันนะคะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สำหรับหลังนี้นะคะ เป็นบ้านไม้รวมนะคะ ก็มีไม้ยางนะคะ ฝา พื้นเป็นไม้รวมนะคะ ก็จะมีผุบ้างนะคะ ท่านใดนะคะ สนใจอยากจะขายบ้านไม้เรือนเก่านะคะ สามารถโทรติดต่อหาเราได้เลยนะคะ เบอร์โทรเราจะทิ้งไว้อยู่ด้านล่างนะคะ หรือเข้าไปที่ช่อง YouTube นะคะ หนึ่งพารวยนะคะ รับซื้อบ้านไม้เก่านะคะ หลังนี้ก็ มีไม้ผุบ้างนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นไม้ยางนะคะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ใกล้จะเทศกาลนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ กับปีใหม่ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ สำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ช่องของเรานะคะ อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เราก็มารื้อกันที่กำแพงเพชรนะคะ เราก็จะรับซื้อตามจังหวัดใกล้เคียงของกำแพงนะคะ จังหวัดตาก นครสวรรค์ พิษณุโลก พิจิตรนะคะ อุทัยนะ แล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะ สามารถโทรหาเราได้เลยนะคะ เบอร์โทรเราอยู่ด้านล่างนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ช่องของเรานะคะ ช่องหนึ่งพารวยรับซื้อบ้านไม้เก่านะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ก็ฝากช่องเล็กๆของเรานะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามคลิปวิดีโอของเรานะคะ ได้เรื่อยๆนะคะ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ
อันนี้ไม่ต้องมา
ก็ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ ดูแลสุขภาพก็ระวัง โควิดด้วยนะคะ ยังไงนะคะก็ ทางเรานะคะขอจบคลิปนะคะ เพียงสั้นๆนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ